คลิปนี้จะพาไปกินปาท่องโก๋โกเหน่งที่เชียงใหม่กันค่ะ ที่จอดรถนะคะหาไม่ยากเลยนะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับซอยร้านเลยนั่นก็คือตรงตลาดลำไยค่ะ หรือถ้าหาไม่เจอจริงๆนะ ก็ถามคนแถวนั้นได้เลยค่ะ อันนี้ข้ามถนนมาแล้วนะ เขามีสองร้านค่ะ อันนี้ร้านใหม่ของเขานะคะ จะอยู่ปากทางของซอยเลย แต่ด้วยความอยากนั่งไง แล้วอยากไปเจอร้าน original ของเขานะคะ ก็ต้องเดินต่อเข้าไปอีกนิดนึงค่ะ ในตลาดค่ะ เดินไปตามโค้งของทางเลยนะ เห็นไหมคะ นั่นแหละค่ะ เจอแล้วนะ มาดูเมนูกันค่ะ ถ้าเห็นราคาแล้วแบบโอ้ยไม่แพงเลยอะ ถือว่าดีเลยค่ะ ทานไข่ลวกกันค่ะ คือเวลาทานไข่ลวกตอนเช้าเนี่ยจะนึกถึงสมัยเด็กๆก่อนไปโรงเรียนนะ คือเวลาทานแล้วแบบรู้สึกสบายท้องเหมือนกันเนาะ ต่อมาเลยค่ะ ซาลาเปาทอดค่ะ อันนี้เราจะต้องซื้อตัวสังขยากับนมข้นหวานแยกนะ อันนี้ก็เอามาทั้งสองอย่างเลยค่ะ เดินมาดูหน้าร้านนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราสั่งปาท่องโก๋ไดโนเสาร์ให้น้องปุณนะคะ ก็คิวค่อนข้างเยอะเห็นไหมฝั่งตรงข้าม นั่นคือคิวนะคะ คิวรอบรรดาไดโนเสาร์จระเข้ช้างอะไรพวกนี้ค่ะ
มาแล้ว ว้าว
ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ ที่อยากให้ได้มากันถ้ามาเที่ยวเชียงใหม่นะ บอกเลยว่าเด็กๆต้องตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะแปะ location ไว้ที่ description ให้นะคะ จะได้เดินทางกันมาง่ายๆนะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ